ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Soyodong Slagger ในเกม Play Together นะ ก็วันนี้ก็เปิดตัวมาก็น่าจะรู้แล้วว่ามาทำอะไรนะ ก็คือจริงๆมันเป็นคลิปของเดือนมีนาคม แต่ผมตัดไม่ทันไง ตกปลา ไปค่อนข้างเยอะ ก็ไม่เยอะหรอก ก็จะเป็นปลาที่จะเอามาให้ดูนี่ก็จะเป็นแบบ พื้นสีฟ้านะ ไม่ใช่พื้นสีฟ้า พื้นหลังสีฟ้าเนาะ ก็คือ เป็นปลาที่ค่อนข้างหายากขึ้นมาหน่อย แล้วก็พื้นหลังสีชมพูเหมือนเดิมแหมเปิดตัวมาตัวแรกก็คือนี่นะ ปลาโลมาเลยแล้วกัน <laughs> โอเค มีมงด้วยนะ อ่ะ ก็มาดูกันนะว่าปลาสีฟ้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาสี ชมพูเนาะ ก็ ในแต่ละเดือน เคยบอกไว้นะว่าจะมาทำ คอนเทนต์โดยการตกปลาแต่ละเดือนแล้วมาสรุปว่าในเดือนนั้นมีปลาอะไรที่ได้ไปบ้าง แล้วก็มีปลาชนิดไหนบ้างที่ผมหาได้นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนชุดเพื่อให้แบบ แต่ละเดือนนะชุดไม่ซ้ำกัน การตกปลา จะได้ไม่ไม่ไม่ได้ถูกมองว่าเฮ้ยเนี่ยเอาอันเก่ามามาอีกหรือเปล่า เอามาลงซ้ำอีกหรือเปล่าก็คือเปล่านะครับ ไม่ได้เอาอันเก่ามาลงนะ <laughs> ก็ก็คือเป็นอันใหม่ไปเรื่อย ก็ตอนนี้ที่ที่จับปลาอยู่เนี่ย ก็จะเป็น ชุดน้องมัฟฟินใช่ไหมครับอ่า เอเชอร์รี่มัฟฟินเชอร์รี่มัฟฟินอ่าก็ในตอนนี้ก็ยังยังตกอยู่นะครับ มันก็จะมีบางอันนะที่ผมแบบยังไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวเนี่ยอย่างม้าน้ำเนี่ยผมไม่เคยตกเลย ซึ่งอ่าเมื่อก่อนเนี่ยจะตกเฉพาะแค่ปลาที่เป็นไซส์อ่าไซส์สี่ไซส์ห้าเนาะเอ่อที่แบบเป็นเงา เกือบใหญ่แล้วก็ใหญ่เลยอะไรเงี้ยใครอาจจะเรียกไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็ก็แล้วแต่นะครับ พูดทุกคลิปเลยเรื่องไซส์เนี่ย <laughs> โอเค ก็แต่ของผมเนี่ยคือผมเรียกไซส์สี่ไซส์ห้าแล้วกัน โอเค เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะง่ายๆเนาะ อ่ะก็ไซส์สี่ไซส์ห้าเนี่ยจะจับจะจับบ่อย เอามาให้ดูบ่อยใช่ไหมครับ อ่าจะเป็นแบบบางบางตัวเนี่ยจะเป็นอ่าพวกปลากระทงปลาทูน่าคีบน้ำเงินคีบเหลืองอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยทูน่าคีบน้ำเงินหางเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาค่อนข้างบ่อย คือมันเป็นปลาที่เหมือนแบบว่าถามว่าเกลือไหมมันก็ไม่เกลือนะ มันก็ขายได้ราคาแหละ อ่าแล้วแต่มันก็แบบ ยังไงอะ คือมันอยู่ในไซส์ที่แบบว่าระดับสี่ไงเออแต่พอเป็นไซส์ระดับห้าเนี่ยก็จะมีพวกอะไร พวกปลาโลมาเอ้ยไม่ใช่พวกปลาปลาโลมาไม่ใช่ปลาเป็นโลมา แล้วก็พวกอ่า ปลากระเบนอะไรอย่างเงี้ย ปลากระเบนลาหูอะไรอย่างเงี้ย อ่า ที่จะจับมาให้ดูบ่อย แต่ รอบนี้จะมีปลาที่แบบไซส์ที่มันแตกต่างไป เพราะอะไร หลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการอัปเดตมาคือปลาบางชนิดเนี่ยมันจะจัดอยู่ในไซส์จิ๋วใช่ไหมเออ บางตัวที่แบบ อ่า เป็นไซส์จิ๋วอย่างเงี้ย แต่แบบ ราคาสูงๆมันก็มี ผมก็เลยแบบ อ่ะ ลองมาเริ่มจับดูเลยแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็แบบ เริ่มจับ พอเริ่มจับเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนว่า เออ ค่อนข้างยาก <laughs> ค่อนข้างยาก ยากในที่นี้คือยากยังไง ยากตรงที่ว่ามันต้องจับตลอดเวลา มันต้องอัดตลอดเวลา นี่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  อันนี้คือได้อีโมจินะ มี มีอีโมจิ เออ ตกปลาแบดดำ แล้วก็ปลาแมงป่องมั้ง น่าจะประมาณเท่าไหร่ สองอันรวมกัน ห้าสิบ ตัวมั้ง ถึงจะได้อีโมจิ อันนี้ผมก็เพิ่งได้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตกปลาเยอะขนาดนั้น ส่วนมากจะทำ quest หลังๆมาจะแบบไปทำ quest แล้วก็ อ่า จะคุยเล่นไปเข้า home party ของ อ่า น้องๆของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใน ใน ใน ในเกมนะครับ เพื่อไปกดดาวให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ย แบบทำกิจกรรมร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังๆมาก็เริ่มเล่นเกมนะครับ เออ แล้วก็ตอนเนี้ยทำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ playlist แยกขึ้นมาใหม่ละ จะเป็น อ่า ในส่วนของ อ่า ลุยแหลกแหกมินิเกมนะครับ เออ จะเป็น <laughs> จะเป็น จะเป็นชื่อ ตอนใหม่นะครับ ของ ของ Play Together นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเล่น เล่นเกมกับเพื่อนๆใน Play Together ด้วยกันนะครับ ก็ตอนนี้มี มีลงไปแล้วเนาะ อ่า หนึ่งคลิป อ่า เดี๋ยวจะมีลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆทยอยทำอยู่ ตอนนี้ก็มีดองอยู่ของเกมนี้อยู่ประมาณ สาม สามถึงสี่ อันได้ รวมอันนี้นะ รวมอันนี้ สามถึงสี่ อันได้ คือ คือตัด ตัดนั่นแหละครับ แต่คืออัดเสียงไม่ทันนะ แล้ว แล้วแบบ แบบว่าช่วงนี้เดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย คือ ก็ ไม่ค่อยได้อะไร เออ นี่นี่ แล้วก็มีรูปเหวอนะครับ ก็คือตกประตู อันเนี้ยตกประตูผมไม่ชัวร์ว่าต้องตกกี่อันนะ ถึงจะได้หน้าเหวอนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ อ่า ไว้ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ท่านอื่นๆนะครับ ผมจะได้บอกท่านอื่นๆได้นะครับ เออ ก็ ยังไงเดียไม่รู้จะเล่ายังไงต่อแล้ว หมดเรื่องเล่าแล้ว ห้านาที <laughs> โอเค เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ถึง เออ คลิปลุยแหลกนะ ก็คือ ถ้าใครอยากมาร่วมสนุกก็คือมา มาได้เลยนะ คือจะพยายามอัดลงมาบ่อยๆแล้วกันนะครับ เออ ลุยแหลกแหกมินิเกมนะครับ ไม่ ไม่เกี่ยวนะว่า เอ้ย จะต้องเข้าไปแล้วไปเจอด่านทุบหรือเปล่า แต่คือจะบอกเลยว่าหลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่เนี่ยที่ที่ผมอัดอัดมาเนี่ย ตอนนี้ที่คลิปที่ดองไว้อยู่ เออ เจอ เจอทุกเกมเลยเนอะ <laughs> ก็มีบางเกมที่ชนะ ก็มีบางเกมที่แพ้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทยอยเอามาลงให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ก็ในตอนนี้นะครับ จะบอกเลยว่า ครบ ครบ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งร้อย Subscribe แล้วนะครับ <laughs> รู้สึกดีใจมากเลยครับที่มันแบบ เออ ขึ้นแบบรวดเร็วมาก ผมรู้สึก ตื่นเต้นมากเลยครับ เดือนมีนาเป็นเดือนที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอ่ะ มันดีตรงที่ มียอด Subscribe ขึ้น หนึ่งร้อย <laughs> เดี๋ยว สองร้อย เดี๋ยวเอา เปลี่ยนรูปปกใหม่แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รูปปกของของช่องอ่ะ เปลี่ยนละ เป็นขอบคุณ หนึ่งร้อย ใช่ไหม เดี๋ยว พอครบ สองร้อย เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนอีกนะ <laughs> โอเค รู้สึกดี รู้สึกดีนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องปลาเลยอะ ปลาก็ตกก็ตกไปอะ แต่คือคนจะคุยเรื่องอื่นนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่า เออ เดี๋ยวเดือน เดือนนี้เดือนเมษาเนาะ เดี๋ยวเดือนเมษาเนี่ย ผมจะใส่ชุด ที่เคยบอกไว้ก็คือ น้องอนุบาล อนุบาลหมีน้อยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ได้หน้าปลาหงุดหงิดนะครับ เอ้ย หน้าหงุดหงิด หน้าหงุดหงิดอันเนี้ยคือได้มาจากการตก อ่า ก้างปลานะครับ ก้างปลาน่าจะสิบอัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าตกก้างปลาครบสิบอัน ถึงจะได้ อ่า อีโมจิหน้าเหวอ เมื่อกี้นี้นะครับ ใช่ไหม เหวอใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> มันเลยมาแล้ว <laughs> โอเค ก็ อ่ะ กลับมาเรื่องเดิม กลับมาเรื่องเดิม ฮะ เปลี่ยนเรื่องไป เปลี่ยนเรื่องมา เพราะว่าผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรไง ไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ด้วยไง นี่เดินสดเลยนะเนี่ย ก็ อ่า ชุดของ อนุบาลหมีน้อยที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ ที่เป็นของผู้ชายกับของผู้หญิงอ่ะ แต่ผมซื้อมาสองชุดอ่ะ เพื่อที่จะเอา หมวก หมวกที่มันเป็นไข่ดาวแตกอยู่บนหัวนะครับ ไข่ดาวที่มันแตกแบบเป็นไข่ ไข่ดาวอ่ะ อยู่บนหัวนะครับ พูดแตกอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนอีก <laughs> สอดเสียดอีกแล้ว อ่า ก็จะเป็นชุดนั้นแล้วนะครับ หลังจากนี้เนาะ คือผมก็จะพยายามทยอยไล่ลงชุดที่เป็น อ่า ชุดเชอร์รี่มัฟฟินให้หมดก่อนนะครับ แล้วถึงจะลงที่เป็นชุดอนุบาลหมีน้อยตามมา เออ เพื่อให้ ให้คนดูไม่งงนะว่า เฮ้ย อะไรอะโซลงสลับไปสลับมาอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทยอยไล่ลงแล้วกัน เออ เพื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ แล้วก็ อ่า ในตอนนี้นะครับ ของทาวเนี่ย ผมมาไปตกปลามาแล้วนะ ผมเจอไซส์ ไซส์ใหญ่ อ่า อยู่ตรงข้างไอ้วูล์ฟเวอรีนอะ ไปตัวหนึ่ง แต่ผมอะบอกเลยว่าจับไม่ได้นะครับ มันกดไม่ทัน ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ พอกดไปแล้วปุ๊บมัน มันค้างนะครับ พอมันค้างปุ๊บเนี่ย มันก็เด้งหลุดออกจากเกมเลยนะครับ เซ็งมากเลย ไม่ได้เลย แต่ก็ไปตกที่น้ำพุนะครับ มีคนแนะนำนะครับ อ่า ไปตกปลา เอ่อ กัด ปลากัดเสี้ยวพระจันทร์ป้าที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ เออ ผมไปลองตกมาแล้วนะที่น้ำพุนะครับ เอ้ย ได้จริงนะครับ ผมบอกเลย ผมได้มาสองตัวแล้ว ผมยืนตกอยู่ตรงนั้นน่ะ ตกนานมากนะครับ ส้ม ซ่อม ส้มอะไร ซ่อมเบ็ด เอ่อ เวทมนต์น่ะ สองรอบอ่ะ ผมได้สองตัว คุ้มมาก คุ้มยังไง <laughs> คุ้มแต่ก็คุ้มอยู่โอเคได้ปลาใหม่อะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เออ ก็ คิดว่า อ่าแต่ละเดือนเนี่ยมันนานไปไหมสำหรับการเอาเอาปลาแต่ละตัวไม่ใช่เอาเอาการจับปลามาลงนะครับไม่รู้นะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เอามาลงเป็นแบบเฮ้ยสัปดาห์สัปดาห์ลงครั้งหนึ่งก็ได้นะบอกได้นะบอกในคอมเมนต์เดี๋ยวทำแบบนั้นดีกว่าหรือถ้าเกิดว่าโอเคแบบนี้มันดีแล้วก็จะ ทำแบบทั้งเดือนอะ ตั้งแต่ต้นเดือนจับปลา แบบ อะไรมาที่แบบหายากอะไรเงี้ย ก็จะเอามารวมทีเดียวแล้วก็มาลงทีเดียวอย่างนั้นดีกว่าไหม เออก็ก็ช่วยช่วยช่วยคอมเมนต์หน่อยหน่อยนะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ปรับปรุงให้มัน อ่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะคิด จะยังไงดีบางทีคือบางคนคนอื่นเขาลงกันไปหมดละผมเพิ่งจะมาเริ่มทยอยไล่ลงไล่ลงอะไรเงี้ยมันก็ตามคนอื่นเขาไม่ทันหรือเปล่าที่เขาอัปเดตอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าเดือนหน้าดีกว่าคลิปนี้เจอสวัสดีครับ